ครับสวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการต่อหลอดไฟ LED นะครับซึ่งวันนี้จะแนะนำใน ทั้งหมด 3 แบบด้วยกันนะครับก็เป็นหลอด LED นะครับตัวนี้เป็นแบบเปียก กับหลอดกลมนะครับขอบโคมไฟหลอดกลมนะครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นหลอด LED นะครับ เป็น LED ในการติดตั้งบนฝ้านะครับเป็นฝ้าอันนี้ก็จะเป็นแค่ในส่วนแค่ หลอด LED ธรรมดานะครับ ครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาเริ่มกันเลยนะครับ เอาตัวนี้ก่อนนะครับหลอดไฟ LED แบบติดฝ้านะครับวิธีการต่อนะครับ มันจะให้มา2เส้น ข้างหลัง LED ให้มา2เส้น ก็ในส่วนของ LED นะครับตัวนี้ก็จะเป็น driver อุปกรณ์ driver นะครับ แล้วก็จะมีสายยื่นออกมาให้2เส้นนะครับ ในการต่อนะครับมีสายลายกับสาย neutral นะครับโดยปกติมันจะบอกนะครับว่า สายเส้นไหนเป็นสายลายสายเส้นไหนเป็นสาย neutral นะครับแต่ถ้ามันไม่บอกนะครับถ้ามันไม่บอกให้สันนิษฐานไว้ว่า สายสี น้ำตาลเนี่ยเป็นสายลาย นะครับ สายสีน้ำเงินเป็นสาย นิวตันนะครับ คือพูดง่ายๆถ้ามันไม่บอกสัญลักษณ์นะครับมันจะบอกสัญลักษณ์ว่าอันไหนลายอันไหน neutral มันจะมีเขียนอยู่ตัว N กับตัว L นะครับ อันไหนถ้ามันไม่บอกให้สันนิษฐานว่าสีน้ำตาลเนี่ยเป็นสายลายนะครับ ทีนี้เราเปิดดูก็ได้นะครับ ว่าไหนสายลายสาย neutral ถ้ามันไม่บอกนะครับอยากจะรู้ว่าเราสันนิษฐานถูกไหมนะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ จะมีตัว L อยู่ตรงนี้นะครับ ตัว L นะครับมันจะมีตัว N อยู่ตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้ก็ได้นะ จะมี L ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีตัว N อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราแกะดูนะครับ ตัว L ก็คือสายลายตัว N ก็คือสาย neutral นะครับ ที่กันต่อนะครับไฟบ้านนะครับ ไฟบ้านทั้งหมดเราจะมีแค่2เส้น คือเส้นแรกนะครับคือสายลาย นะครับเส้นที่2คือสาย neutral นะครับ สายลายนะครับวิธีเช็คนะครับ เวลาเปิดไฟเข้านะครับ วิธีเช็ค ไขควงจิ้ม ไปที่สายลายจะมีไฟขึ้นเห็นไหมครับ จิ้มไปที่สายลายจะมีไฟขึ้นนะครับส่วนสาย neutral นะครับจะไม่มีไฟนะครับเอามือจับได้เลยนะครับจะไม่มีไฟ สายลายนะครับเอามือไขควงเช็คนะครับก็จะมีไฟขึ้นนะครับนี่อันนี้เรียกสายลายนะครับ ในการต่อนะครับ เราต่อได้เลยนะครับ สายลายก็ไปลายนะครับ ไปลายนะครับ ต่อได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าอันนี้ไม่บอกนะครับ เราสันนิษฐานว่าสีน้ำตาลเป็นสายลายนะครับ ไปเลย อย่างเงี้ยครับ นี่ก็ต่อครบ ทีนี้เราก็มาเปิดเบรกเกอร์ลองดูนะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์นะครับ เห็นไหมครับ ไฟก็ติด นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า สลับสายผิดไหมเราจะสลับสายลองดูให้ดูนะครับ สลับสาย ติดไหมมันจะติดไหมถ้าเราสลับสาย ครับ ก็เอาฝั่งสีน้ำตาลนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นสายลายมาใส่ที่นิวตัน ถ้าเราสลับสายนะครับสองเส้นนี้ สลับสายสองเส้นนี้ แล้วก็เปิดแล้วก็ต่อเข้านะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบรกเกอร์ดูนะครับ เดี๋ยวผมเปิดเบรกเกอร์นะครับ แล้วก็เปิดสวิตช์ดู หลังจากที่เราสลับสายเสร็จนะครับ ก็ติดเหมือนกันครับ ติดเหมือนกัน ไม่มีปัญหานะครับ สามารถสลับสายได้นะครับ แต่ถ้า หลอดไฟ LED ตัวไหนมันระบุให้เป็นตัวไหนเส้นไหน L เส้นไหน N นะครับ ก็ให้ต่อให้ถูกนะครับ แต่ถ้ามันไม่บอกก็ใส่ได้เลยนะครับ สลับสายได้นะครับ อย่างเงี้ยครับ แต่ ในการต่อนะครับสวิตช์นะครับ ต้องผ่านสายลายเท่านั้นนะครับ สวิตช์นะครับ ต้องผ่านสายลายเท่านั้น ต้องเป็นสายลายเท่านั้นตัวสวิตช์ผ่านสวิตช์แล้วเข้าหลอดไฟ LED นะครับ มาดูในส่วนของตัวอื่นบ้างนะครับ ตัวอื่นบ้าง ตัวนี้บ้างครับ ตัวนี้ที่ ใช้แทนหลอดโคมแทนโคมไฟนะครับ หลอดโคม โดยมาติดผนังได้เลย มันก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ มี L มี N อยู่ สัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ จะบอก L บอก N อยู่นะครับ อันนี้ N นะครับ N นิวตัน อันนี้ลาย มีตัว L นะครับ แล้วก็ต่อให้ถูกนะครับ นิวตันเราก็ต่อนี่เลยนะครับ แล้วก็บี ต่อเข้าได้เลยนะ ในส่วนของ ลายนะครับแล้วก็ต่อเข้าเลย เราเปิดเบรกเกอร์ดู ติดไหมติดครับ ตัวนี้มันบอกสัญลักษณ์มาว่าอันไหน อันนี้สาย neutral อันนี้สายลายนะครับแต่ถ้าสลับกันติดไหมติดนะครับ เดี๋ยวสลับให้ดูนะครับ เดี๋ยวสลับสายดูนะครับ สลับสายดู สลับสายจากที่มันบอกนะครับเดี๋ยวเปิดเบรกเกอร์ดู ติดเหมือนกันครับติดเหมือนกันนะครับแต่ถ้ามันบอกสัญลักษณ์มาก็ให้ต่อให้ถูกนะครับต่อให้ถูกนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนของ หลอดนี้บ้าง หลอดนี้การต่อก็เหมือนกันนะครับการต่อก็เหมือนกัน มันจะมีขั้วตรงนี้นะครับ จะมีขั้วตรงนี้ต่อให้ถูกขั้วนะครับ นี่ครับ ต่อให้ถูกขั้วเหมือนกันนะครับ ต่ออย่างนี้ครับ เหมือนกันก็จะติดเหมือนกันนะครับตรงนี้เราจะ เอาสายเส้นไหนก็ได้นะครับสลับมันไม่บอกว่า LN นะครับเส้นไหนก็ได้แต่ถ้ามันบอก แต่ถ้าซื้อมาแล้วบอกนะครับเราก็ต่อให้ถูก L กับ N นะครับเดี๋ยวผมจะต่ออันนี้ให้ดู ต่อลองดูนะครับ ครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แล้วก็ สายลายมาเข้าได้เลยนะครับสายนิวตันเข้าได้เลยนะครับสายลายผ่านสวิตช์นะครับเปิด ติดนะครับก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ที่สำคัญคือตรงสวิตช์เนี่ย สายลายที่เป็นไฟนะครับต้องผ่านสวิตช์เท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าต่อเอาสายลายมาเข้า หลอดเลยนะครับก็จะทำให้ไฟมันค้างอยู่หลอดที่หลอดตลอดเวลานะครับ หรือแล้วก็จะทำให้หลอดเสื่อมสภาพแล้วก็ทำให้หลอดขาดในที่สุดนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสลับ ลองเอา เดี๋ยวผมจะลองสลับลองดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาสายลายนะครับ ไม่ผ่านสวิตช์นะครับ ดูที่มันจะเป็นยังไง สายลายไม่ผ่านสวิตช์นะครับ สายนิวตันผ่านสวิตช์นะครับ นี่นะครับ สายลายนะครับ ไม่ผ่านสวิตช์สายนิวตันผ่านสวิตช์นะครับ ปิดไฟไว้ก่อน คือเวลาเปิดเบรกเกอร์นะครับเปิดเบรกเกอร์ขึ้น จะทำให้ไฟเนี่ยสายไฟที่เป็นสายลายนะครับ วิ่งเข้าหลอดอยู่ตลอดเวลา วิ่งเข้าหลอดอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็เกิดทำให้หลอดเสื่อมสภาพนะครับแล้วก็ขาดในที่สุดวงจรอิเล็กทรอนิกส์ก็จะขาดในที่สุดนะครับเพราะว่าสายไฟเนี่ยวิ่งเข้าหลอดอยู่ตลอดเวลานะครับเพราะมันไม่ผ่านสวิตช์นะครับ แต่ถ้าเปิดสวิตช์เนี่ยหลอดติดไหมติดนะครับ ติดเหมือนกันนะครับ ติดเหมือนกัน แต่ว่าข้อเสียถ้าเดินแบบนี้คือต่อผิดอย่างเงี้ยครับสายลายไม่ผ่านสวิตช์คือเข้าหลอด LED เลยนะครับ ทำให้หลอดเสื่อมสภาพนะครับแต่ถ้าเป็นบางรุ่นนะครับจะมีไฟเรืองๆเล็กๆค้างหลอดอยู่ นะครับเวลาตอนกลางคืนนะครับมันก็จะเห็นไฟแบบเล็กๆค้างหลอดอยู่นะครับเวลาเราดับไฟนะเล็กๆค้างหลอดอยู่คือพูดง่ายๆไฟมันจะค้างหลอดที่ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับคงเป็นประโยชน์นะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ